นี่โอ้โหแต่ละตัว เนี่ยปลาหมออู้ตรงนี้สองตัวแม่น้ำเยอะปลามาครับเนี่ยได้เรื่องครับผมหอมกะทิครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะคลิปนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนมากู้อวนดักปลาอีกแล้วนะครับผมจากคลิปก่อนได้ไปเยอะมากๆแล้วก็ปลาหมอนาตัวใหญ่ๆเลยครับคลิปนี้เดี๋ยวมาซ้ำกันหน่อยโดนไม่โดนมาดักกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะครับวางทิ้งข้ามคืนและพอเช้ามาเนี่ยน้ำลดลงไปนิดหน่อยครับแต่ก็ ยังท่วมสวนปาล์มอยู่เดี๋ยวตามไปลุ้นในกันคลิปนี้ ได้ปลาอะไรบ้างครับผมไปกู้อวนกัน ปลาหมอติดอีกแล้วนี่ เนี่ย ตรงนี้อีก ปลาหมอตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นปลาช่อนครับ โอ้เช้ามาก็ติดเยอะนี่ เนี่ยปลาหมอ ไซส์ใหญ่ๆครับ เช้ามาน้ำจะลดลงไปนิดนึงนะ แต่ว่าติดดี นี่โอ้โหแต่ละตัวดู นี่ โอ้ตัวนี้ปลาดุก ปลาดุกครับ เดี๋ยวสาวดูกันซะก่อนนี่นี่ก็ปลาหมอ แม่ตัวงามๆ ดักทิ้งข้ามคืนนะ โอ้นี่ โอ้นี่ปลาดุกใหญ่ นี่ ติดคู่กับปลาหมอเลย นี่ ระวังหน่อยเดี๋ยวจะดิ้นหลุดไปหายนะ <laughs> ติดอวนเป็นก้อนเลยนี่ แม่ ตรงนี้อีกครับ นี่อีกสองตัวโอ้ยหัวนี้โดนเป็น10ตัวอีกแล้วครับ วางอวนในสวนปาล์มนะทุกคน <laughs> ตอนน้ำไม่มีนี่ตรงนี้มันกลายเป็นพื้นสวนพื้นดินโล่งเลยนะอาเนาะ <laughs> พอน้ำมานี่น้ำเกือบถึงหัวบันไดบ้านเนี่ย เอา แหม ปลาอะไรนี่ ปลาหมอเนาะ ปลาหมอไทยนี่ หากินในสวน <laughs> โอ้ตัวนี้ปลาช่อน
ช่อนติดใต้
หัวเมื่อกี้ได้ปลาดุกสวยๆไป2ตัวครับ
หมอติดตายจมน้ำ
วางทิ้งข้ามคืนเนี่ยมันก็จะมีเป็นมั่งตายมั่งนะอานะ ถัดมาตรงนี้ครับนี่ อู้ตรงนี้2ตัวเนี่ย แม่ เด็ดเหลือเกินครับทุกคน นี่โอ้โหแต่ละตัว ใหญ่ๆครับ อ้วนตุ๊บเลยเนี่ย ตรงนี้มีดิ้นดิ้นครับปลาอะไร โอ้ ปลาซ่าครับ นี่ ปลาซ่าติด2ตัว ตัวนี้ตายครับ แต่ใหญ่มากนี่ โอ้โห ปลาหมอตัวงามๆเลยครับ ดูไซส์ครับทุกคน กู้สุดหัวไปแล้วครับย้อนกลับมานี่ติดใหม่ๆครับนี่โอ้ยแล้วดูตัวนี้ แหม <laughs> เต็มกำครับผม ตัวนี้ตายนะแต่ยังสดๆอยู่ครับผม แม่น้ำเยอะปลามาครับเนี่ย มาดูปลากันนะครับผมสรุปกู้อวนเช้านี้นี่ มีทั้งตายและเป็นครับปลาหมอนี่ยังชุมเหมือนเดิมแล้วก็ได้ปลาดุกนาปลาดุกอุยมา2ตัวครับ เอา ได้เรื่องครับผมแล้วก็ ตรงนี้อีก นี่ ชอบปลาหมอไทยครับตัวโตๆดีกันทุกคน อ่ะ เนี่ยครับกับการ ลงอวนวางอวนดักข่ายเนาะเดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ครัวพื้นบ้านวันนี้นำเสนอเมนู ชูชีปลาหมอนาครับผมปลาหมอนาที่เราไป วางอวนที่ทุ่งหนองหมอกันมานะครับ น้ำแกงเนี่ยใส่เยอะๆหน่อยคลุกข้าวครับ นี่ หอมหอมกะทิครับ กับข้าวของเราวันนี้ปลาสลิดแดดเดียวทอดครับผม ตัวนี้เป็น ผัดผักบุ้งไฟแดง ลาบปลาดุกครับแม่กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยครับผมใครยังไม่ได้กินข้าวมากินด้วยกันนะครับ กินข้าวด้วยกันกับบรรยากาศฝนตกๆครับทุกคนมา ก็ถ้าใครชอบคลิปที่เราหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย